ยินดีต้อนรับสู่ช่องนานาสาระในหัวข้อการประเมินโครงการ โดย อี พี นี้เป็น อี พี ที่ เจ็ด แล้วนะครับ และใน อี พี นี้ก็จะเป็นประเด็นที่ ห้า ประเด็นนี้ จะเกี่ยวข้องกับการประเมินผลกระทบและความยั่งยืน การประเมินผลกระทบและความยั่งยืน เป็นการตรวจสอบผลกระทบในวงกว้างของโครงการต่อสิ่งแวดล้อม ชุมชน หรือองค์กร โดยจะประเมินว่าโครงการสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนหรือไม่ เมื่อเวลาผ่านไปผลกระทบนั้นยังยั่งยืนหรือไม่ การประเมินผลกระทบและความยั่งยืนของโครงการ มีความสำคัญต่อการระบุความสำเร็จของโครงการ และจุดที่ต้องปรับปรุง ผลกระทบของโครงการอาจเป็นบวกหรือลบก็ได้ และเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องประเมินทั้งสองอย่างเพื่อกำหนดผลกระทบโดยรวมของโครงการ ความยั่งยืนของผลกระทบเป็นสิ่งสำคัญ ที่จะทำให้แน่ใจว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากโครงการ จะคงอยู่ยาวนานและไม่หายไปเมื่อโครงการเสร็จสิ้น การประเมินผลกระทบและความยั่งยืนของโครงการ สามารถทำได้หลายวิธีเช่น การสำรวจ การสัมภาษณ์ และการวิเคราะห์ข้อมูล ผลของการประเมินนี้ สามารถใช้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจเกี่ยวกับโครงการในอนาคต และเพื่อปรับปรุงโครงการที่มีอยู่ในปัจจุบัน ดังนั้นอาจจะกล่าวโดยรวมได้ว่า การประเมินผลกระทบและความยั่งยืนของโครงการ ถือเป็นส่วนสำคัญของการจัดการโครงการ และช่วยให้มั่นใจได้ว่าโครงการจะประสบความสำเร็จ และมีผลกระทบเชิงบวกต่อสิ่งแวดล้อมชุมชน หรือองค์กรในระยะยาว